จังหวัดลำพูน โรงพยาบาลพริ้นซ์ ลำพูน ซ้อมแผนอพยพหนีไฟและฝึกดับเพลิง เมื่อเวลา 15:30 น.ของวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2568 โรงพยาบาลพริ้นซ์ ลำพูน ได้จัดการซ้อมแผนอพยพหนีไฟและฝึกดับเพลิง ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์โรงพยาบาลพริ้นซ์ ลำพูน เลขที่ 288 หมู่ที่ 5 ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือเหตุฉุกเฉินด้านอัคคีภัย และเพิ่มศักยภาพการปฏิบัติงานของบุคลากรในภาวะวิกฤต โดยมีนายแพทย์นฤบดี เวชกิจ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพริ้นซ์ ลำพูน ทำหน้าที่ผู้บัญชาการเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ การซ้อมแผนดำเนินไปตามขั้นตอนมาตรฐานทั้งการแจ้งเหตุ การอพยพผู้ป่วยและบุคลากร การควบคุมสถานการณ์ และการฝึกใช้ถังดับเพลิงให้ถูกต้องปลอดภัย โดยได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานภายนอก ที่ร่วมสนับสนุนด้านองค์ความรู้ อุปกรณ์ และกำลังเจ้าหน้าที่ ได้แก่ 1 งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมือง นำโดยนายเกรียงไกร ฉางข้าวพรม หัวหน้าครูฝึก 2 งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลเวียงยอง 3 งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลป่าสัก 4 งานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูน 5 งานจราจร สถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูน 6 สื่อมวลชน ที่ร่วมสังเกตการณ์และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในครั้งนี้ค่ะ นายแพทย์อธิวัฒน์น้อยประสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพริ้นซ์ ลำพูนได้กล่าวว่า โรงพยาบาลพริ้นซ์ ลำพูนมุ่งมั่นพัฒนามาตรฐานความปลอดภัย ภายในองค์กรอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อให้บุคลากรผู้ป่วยและผู้มาใช้บริการได้รับการดูแลภายใต้สภาพแวดล้อม ที่ปลอดภัยสูงสุด การฝึกซ้อมประจำปีครั้งนี้ ถือเป็นส่วนสำคัญของการเสริมสร้างความพร้อมในการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นระบบค่ะ
เรียนถามท่านผู้บัญชาการเหตุการณ์นะคะว่าเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้เริ่มต้นจากจุดใดของตัวอาคารคะ
ครับ ครับ เพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดจาก กาต้มน้ำร้อนนะครับที่อยู่ในห้องคลอดนะครับของ บริเวณชั้น 2 ซึ่ง น่าจะใช้งานมานานนะครับน่าจะจากไฟฟ้าลัดวงจรนะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พบเห็นก็เลยเบื้องต้นก็เลยประกาศแล้วก็ช่วยดับเพลิงแต่ว่าก็อย่างที่ทราบก็คือว่า ทางโรงพยาบาลเองก็ไม่สามารถดับเพลิงได้นะครับก็เลยต้องประสานหน่วยงานภายนอกเข้ามา
ค่ะพอทราบไหมคะว่าเบื้องต้นเกิดจากอะไรคะนอกจากไฟลัดวงจรแล้วค่ะมีอย่างอื่นด้วยไหมคะ
เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่มีสาเหตุอื่นเพิ่มเติมครับ
ค่ะในขณะนี้จากการค้นหาแล้วมีผู้บาดเจ็บหรือว่ามีผู้เสียชีวิตผู้สูญหายไหมคะ
ผู้บาดเจ็บไม่มีครับ
ค่ะ
มีแต่คนไข้ที่เราส่งไปที่ลำพูน
ค่ะ
แล้วก็สิริเวชนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลของเราเองแล้วก็ในส่วนผู้สูญหายมีหนึ่งท่านแต่ว่าเราตามตัวพบนะครับทีมที่เข้าไปค้นหาครับซึ่งก็ปลอดภัยดีครับ
ค่ะจากการอพยพผู้ป่วยเห็นบอกว่ามีผู้ป่วยติดเตียงเราได้ดำเนินการอย่างไรให้เขาปลอดภัยคะ
ก็เนื่องจากเราซักซ้อมแผนพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็มีการปฏิบัติตามแผนที่เราได้ซักซ้อมไว้ซึ่งก็มีคนช่วย
ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่แล้วก็คนช่วยของรปภนะครับก็สามารถที่จะขนย้ายผู้ป่วยที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ออกมาแล้วก็ปลอดภัยดีครับ
ค่ะทางผู้บัญชาการเหตุการณ์ได้มีการประสานร้องขอจากหน่วยงานข้างเคียงจากที่ไหนมาบ้างคะ
ก็มีของสผอ.เมืองสปป.แล้วก็เทศบาล
ค่ะ
นะครับทางเทศบาลซึ่ง ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานมาณที่นี้ด้วยครับ
ค่ะในการควบคุมเพลิงในครั้งนี้ใช้เวลานานไหมคะ
ก็ไม่นานมากครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับประมาณ 10-15 นาที ครับซึ่ง บริเวณพื้นที่นั้นเนื่องจากว่าไม่ได้พื้นที่ที่อยู่สูงมากนะครับการดับเพลิงก็ไม่ได้ยากมาก
ค่ะจากความเสียหายในครั้งนี้ประเมินค่าเสียหายถือว่าสูงไหมคะ
เท่าที่ฟังนะครับพอดียังไม่ได้เข้าหน้างานเนาะก็อาจจะ
ค่ะ
ยังบอกไม่ได้นะครับว่ามูลค่าประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้มากครับ
ค่ะยังสามารถใช้บริการได้ตามปกติ
ในส่วนของห้องคลอดน่าจะยังครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยก่อนแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงซึ่งพื้นที่ใกล้เคียงที่ได้รับผลกระทบก็จะมีห้องผ่าตัดนะครับซึ่งตรงส่วนนี้ก็อาจ
ค่ะ
วันสองวันนี้อาจจะยังปิดให้บริการอยู่ครับแต่ว่าพื้นที่ส่วนอื่นก็ยังสามารถให้บริการได้
ค่ะใน ค่ะในช่วงท้ายนี้อยากจะเรียนถามท่านผู้บริหารของโรงพยาบาลพริ้นซ์นะคะว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยทางโรงพยาบาลพริ้นซ์มีแนวนโยบายในการที่จะมีการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างนี้บ่อยครั้งหรือไม่หรือว่าจัดเดือนละ1ครั้งและจะเพิ่มความมั่นใจอย่างไรให้กับประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับในส่วนของการซ้อมเนี่ยซึ่ง ในส่วนของการอพยพเนื่องจากเป็นอีเวนต์ใหญ่นะครับเราก็จะจัดปีละครั้งแต่ในส่วนของการอบรมนะครับเราก็มีการเชิญหน่วยงานภายนอกเข้ามาเนาะแล้วก็ผลักดันให้เจ้าหน้าที่ทุกคนทุกท่านนะครับได้รับการอบรมครบ 100% นะครับ
News24 สถานีประชาชน กนิกา วิจิตรสกลการ สุทธิสม น้อยหา ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน